สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของเวลานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือสสวท คณิตศาสตร์หน้า เจ็ดสิบ นะคะ มาต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ ในหน้า เจ็ดสิบ หัวข้อที่สองนะ เขาทบทวนเรื่องเครื่องหมายมหัพภาคกับทวิภาคนะคะ มหัพภาคมีหนึ่งจุดนะคะ มีอยู่หนึ่งจุดนะคะ ส่วนทวิภาคหรือโคลอนมีสองจุด เพราะฉะนั้นวิธีการเขียนไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้ ข้อที่หนึ่ง เก้านาฬิกา เก้านาฬิกานะคะ เขียนด้วยมหัพภาคหนึ่งจุดนะคะ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เขียนให้ชัดเจนอย่างนี้นะคะ น ก็ต้องมีจุดด้วย ต่อไปถ้าเขียนเป็นทวิภาคนะคะ เก้าจุดสองจุดนะ ศูนย์ศูนย์ น นะคะ พอมาข้อสอง เขาเป็นรูปนาฬิกาแบบเข็มมาใช่ไหม เข็มสั้นชี้ไปที่เลขอะไรคะ อยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่นะ เป็นเวลากลางวันนะคะ มีรูปพระอาทิตย์ เลขสามในเวลากลางวันคืออะไรคะ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเวลา สิบห้านาฬิกากับอีกกี่นาทีคะ เข็มยาวชี้ไปที่เลขสิบกี่นาที ถ้าเลขหกเป็น สามสิบ เจ็ด สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ สิบห้านาฬิกาจุดเดียวนะ ห้าสิบ นาทีนะคะ ต่อไปถ้าเป็นทวิภาคล่ะ ใช้ระบบ สองจุดสิบห้า นาฬิกานะคะ จุดสองจุดห้าสิบ นาทีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอ่าอย่าลืมจุดด้านหลังด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวคุณครูจุดเข้มๆให้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อสามก็ทำเหมือนข้อสองเลย คือต้องอ่านค่านาฬิกาก่อนว่านาฬิกาบอกเวลากี่ กี่โมงนะคะ กี่นาฬิกา แล้วเราก็เขียนตัวเลขลงไป ข้อที่สี่ให้ ให้เวลามาแล้วนะคะ ให้การอ่านค่าเวลามาแล้วว่าเป็น สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีนะคะ หน้านี้ไม่มีปัญหาให้ทำมาส่งคุณครูต่อไปให้เปิดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่ที่แสดงเวลาเดียวกันนะคะ โดยเราจะต้องสังเกตว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง คุณครูยกตัวอย่างนะ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกเป็นเวลากลางคืน เข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างเลข สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เป็นเวลากลางคืนนะคะ ถ้ากลางคืนเลขหกเป็น สิบแปดนาฬิกาสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด ก็จะต้องเป็นเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ ยี่สิบสาม นาฬิกากี่นาทีคะ สามสิบห้า นาที มีไหมคะ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที อ่า เจอแล้ว เมื่อเจอแล้วก็โยงเส้น นะคะ อ่า ยกตัวอย่างข้อ ข้อสามที่เป็นเวลากลางวันนะคะ เวลากลางวัน เมื่อเข็มสั้นชี้อยู่ระหว่างเลขสิบสองกับเลขหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเวลากลางวันก็คือ สิบสองนาฬิกากับกี่นาทีคะ เข็มยาวชี้ไปที่เลขเก้า เรานับตั้งแต่ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ไปเรื่อยๆ พอไปถึงเลขเก้ากี่นาที สี่สิบห้า นาที เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีอยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า คุณครูเจอแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาตัวพระจันทร์กับพระอาทิตย์ด้วยนะ จะได้รู้ว่าโจทย์ต้องการหาเวลาในช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะ เสร็จแล้วโยงเส้นหน้านี้มา ต่อไปในหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เจ็ดสิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม เป็นการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าแก้วตาออกจากบ้านเวลา สิบนาฬิกา ถึงสวนสัตว์เวลาบ่าย บ่ายโมงก็คือ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ แก้วตาใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง ถ้าแก้วตาเริ่มที่ สิบนาฬิกานะคะ คุณครูเขียนอย่างนี้ ต่อไปเป็นอะไรคะ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบสามนาฬิกาถึงสวนสัตว์นะคะ แก้วตาใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง ลองนับสิ หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมคะ อย่างละหนึ่งชั่วโมง นะ คุณครู อ่า อันนี้เป็นวิธีการคิดนะคะ หรือเราจะเอา สิบสาม ลบ สิบ ได้เลย ได้ไหมคะ ได้ก็ทราบเหมือนกันว่าแก้วตาใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงคะ สาม ชั่วโมงนะคะ ถ้าตัวเลขมันเยอะกว่านี้เราก็อาจจะต้องใช้วิธีแบบที่คุณครูแนะนำนะคะ ใช้เส้นเวลา มาดูข้อสอง พ่อออกเดินทางจากบ้านเวลาตีห้าครึ่งนะคะ หรือ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงบ้านย่าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ถ้าทำเหมือนเดิมนะคะ ห้าจุดสามศูนย์ นะคะ เริ่มต้น หกจุดสามศูนย์ เจ็ดจุดสามศูนย์ แปดจุดสามศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้น นับเลย หนึ่ง สอง สาม กี่ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงคะ สามชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เราก็ใส่ลงไป พอเข้าใจเนาะ พอมาข้อสาม ขุนเริ่มเรียนเวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที พักรับประทานอาหารกลางวันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ถ้าเราเอา สิบสอง ลบแปด เราก็รู้ว่าคือ สี่ ชั่วโมง ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ใช้วิธีนั้น เราก็ใช้วิธีที่คุณครูพาทำ แปดจุดหนึ่งห้า ต่อไป เก้าจุดหนึ่งห้า สิบจุดหนึ่งห้า สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า สิบสองจุดหนึ่งห้า น นะคะ นาฬิกา นับเลย หนึ่ง สอง สาม และสี่ ใช่ไหม อย่างละหนึ่งชั่วโมง ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบว่าขุนใช้เวลาเรียน สี่ ชั่วโมง อันนี้นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลงมือทำได้ในอีก สาม ข้อข้างล่าง อ่า มาต่อกันที่ข้อสองหน้าต่อไปนะคะ บอกเวลาเริ่มต้นหรือเวลาสิ้นสุดนะคะ แล้วแต่โจทย์ถามเรานะคะ เริ่มต้นหรือสิ้นสุดนะคะ ดูตามรอยเส้นปะที่เขาให้เราไว้ ข้อที่หนึ่ง พ่อใช้เวลาล้างรถ สี่ ชั่วโมง พ่อเริ่มล้างรถตั้งแต่ เจ็ดโมงนะคะ เขาใช้เส้นเวลาเหมือนที่คุณครูพาทำเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกา ต่อไปจะต้องเป็นอะไรคะ เวลาเท่าไหร่คะ อีกหนึ่งชั่วโมงก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ นอจุดด้วยนะ ข้อสอง แม่ใช้เวลาซื้อของที่ตลาด สาม ชั่วโมงนะคะ โดยเริ่มต้นที่ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ หนึ่งชั่วโมงเป็น สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที และต่อไปเป็นอะไรคะ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ อ่า ทีนี้อันนี้เป็นเวลาสิ้นสุด มาดูเวลาเริ่มต้น อ่า มาดูข้อสี่ ใบบัวใช้เวลาอ่านหนังสือ สอง ชั่วโมงนะคะ เริ่มต้นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่เวลาต่อไปคือ ยี่สิบนาฬิกาห้านาที และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ไปสิ้นสุดที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที เริ่มต้นก็ต้องลดลงมา หนึ่ง ชั่วโมง ก่อนจะ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีจะต้องเป็นอะไรคะ หลังจากนี้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบเก้านาฬิกาห้านาที นะคะ นักเรียนทำได้นะคะ อย่าสับสนนะ เวลาเริ่มต้นกับสิ้นสุดนะคะ ทีนี้มาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ในหน้า ในหน้านี้แบบฝึกหัด สามจุดสี่ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ มีเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดนะคะ เริ่มต้นและสิ้นสุด ใช้เวลาไป ถ้าเขาถามเวลาเป็นนาทีนะคะ ข้อที่หนึ่งแก้วตาอ่านหนังสือตั้งแต่ เก้านาฬิกา สิ้นสุดที่ เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที นะคะ ข้างหน้าตัวนาฬิกาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็รู้เลยว่า แก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือกี่นาทีคะ สี่สิบแปด นะคะ คำตอบเป็นนาที ถูกไหมคะ ต่อไปขุนเล่นเปียโนนะคะ เริ่มต้นเวลา สิบนาฬิกาสิบนาที สิ้นสุดที่เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาเริ่มต้นที่เวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้น ห้าสิบห้าลบสิบได้เท่าไหร่ เอานาทีมาลบกันเลยใช่ไหมคะ ทำให้เราทราบว่าขุนเล่นเปียโนกี่นาทีคะ สี่สิบห้านาที ถูกไหมคะ เพราะว่า สิบโมงเหมือนกัน สิบนาฬิกาเหมือนกัน เราเอา ห้าสิบห้าลบสี่สิบห้า นะคะ ก็จะได้ สิบ โทษค่ะ ห้าสิบห้าลบสิบ นะ คุณครูเขียนผิด ห้าสิบห้าลบสิบ นาทีนะคะ ก็จะได้ สี่สิบห้า นาที เอามาเป็นคำตอบ ข้อต่อไปก็เหมือนกัน ใบบัวว่ายน้ำ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เริ่มต้น สิ้นสุดเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที เขา เริ่มต้นและสิ้นสุดยังอยู่ใน หกนาฬิกาเหมือนกัน เราจึงเอา สี่สิบห้า นาทีลบด้วยเท่าไหร่คะ สามสิบ ได้เท่าไหร่ จึงเป็นคำตอบว่าใบบัวว่ายน้ำไปกี่นาทีคะ สิบห้า นาทีนะคะ เป็นการลบกันธรรมดา ทีนี้มาดูข้อที่ เด็กๆจะต้องสับสนนะคะ มาดูในข้อ ข้อเก้านะคะ ข้อเก้า ข้อเก้ามีอะไรที่แตกต่างจากเพื่อน ข้อเก้าป้าเก็บผักเริ่มต้นในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะ แล้วสิ้นสุดเวลา สิบหกนาฬิกาสองนาทีนะคะ เวลาเริ่มต้นตรงกันไหม ไม่ตรงกัน เราจะเอา นา เอา เอา เอ่อ จำนวนนาทีมาลบกันได้ไหมคะ ไม่ได้ เราจะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูยกตัวอย่างนะ เราเอา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์สองนะคะ ลบด้วย สิบห้านาฬิกาสามสิบหก นะคะ พอเราลบกันให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่า หนึ่ง ชั่วโมงมีกี่นาทีคะ เท่ากับ หกสิบ นาทีนะ ดังนั้น สอง นา สองนาทีลบด้วย สามสิบหก ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงเกิดการยืมขึ้น และเวลายืมต้องยืมมาทั้งนาทีนะคะ ยกตัวอย่างนะ สอง นาทีลบด้วย สามสิบหก นาทีลบไม่ได้นะคะ ไปยืม เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยน ไปยืม สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกาถูกยืมไปเหลือ สิบห้านาฬิกา ส่วน สอง นาที ยืมเข้ามา หนึ่ง นาทีรวมเป็นได้ หกสิบสอง นะคะ เอา หกสิบ มาบวกกับ สอง ได้ หกสิบสอง แล้วนะ เราไปยืมมานะ เราไปยืมมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ หกสิบสอง ลบ สามสิบหก ได้ไหม อ่า ลบกัน ทีนี้ก็ลบกันแบบปกติได้เลย หก สอง ลบหก ได้ไหมคะ สอง ลบหก ไม่ได้ สอง ไปยืม หก เหลือ ห้า สอง เป็น สิบสอง ลบหก เหลือ หก นะคะ ห้า ลบสาม ได้ สอง ใช่ไหมคะ ข้างหน้า สิบห้า ลบ สิบห้า ได้ไหม ก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ มา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือเท่าไหร่คะ ป้าเก็บผักใช้เวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดไปรวมเก็บผักกี่นาที ยี่สิบหก นาทีนะ เพราะฉะนั้นในข้อ สิบ ลุงให้อาหารไก่นะคะ เริ่มต้นที่ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิ้นสุดที่ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที หนูต้องตั้งลบกันโดยใช้วิธีการยืมมาทั้งชั่วโมงเหมือนกัน ยืมมาทั้ง หกสิบ นาทีเลยนะคะ เพราะว่าเรามีหน่วยเป็นเปรียบเทียบ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ เก้า ข้อ สิบ นะคะ สำคัญนะ ถ้าจะผิดก็น่าจะผิด สอง ข้อนี้แหละ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะ ในช่วงหน้าแรกๆไม่ยาก แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการทำนะคะ อ่านค่านาฬิกาให้ถูกต้องว่าเข็มยาวเข็มสั้นชี้ที่เลขอะไร และเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะ ตั้งแต่หน้า เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบสี่ นะคะ เราก็ส่งคำตอบส่งงานการบ้านนี้มาให้คุณครูเหมือนเดิม คุณครูจะตรวจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ